ทีนี้อย่างที่คุณพรวดีก็ให้ข้อมูลมาว่าพื้นที่ของเชียงรายเนี่ยมันมีความซับซ้อนกันหลายมิติด้วยนะคะเรื่องของการต่างประเทศมันก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดการกับแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำนานาชาติหนึ่งในนั้นก็คือแม่น้ำโขงอีกด้วยนะคะแล้วมีการให้ข้อมูลมาแล้วว่าณขณะนี้เนี่ยจุดต่อไปที่อาจจะต้องไปดูแลกันก็คือตามริมฝั่งโขงใต้ลงไปนั่นก็คือไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะคะที่เริ่มมีปัญหากันบ้างอย่างที่หนองคายเดี๋ยวอีกสักครู่น่าจะได้เห็นภาพกันแล้วแต่ว่าตอนนี้ไปพูดคุยเพิ่มเติมกับคุณชาญณรงค์วงศ์ลากลุ่มฮักเชียงคานนะคะถึงสถานการณ์ปริมาณน้ำโขงที่ล้นตลิ่งเข้าพื้นที่เชียงคานที่เลยกันแล้วด้วยว่าเหตุปัจจัยมันมาจากอะไรกันบ้างนะคะคุณชาญณรงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้ในพื้นที่เชียงคานเนี่ยน้ำเป็นยังไงบ้างแล้วคะเห็นเมื่อวานนี้บอกว่าก็ปริ่มๆอยู่เหมือนกัน
ครับผม ตอนนี้น้ำก็อย่างริมตลิ่งตอนนี้ก็คือท่วมบางส่วนนะครับก็คือท่วมตรงที่ทางเดินเลียบน้ำเลียบโขงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยัง
ค่ะ
ผ่านไปมาได้สะดวกอยู่ครับ
ค่ะมีการ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังต่ำกว่าระดับน้ำ
ค่ะ
เมื่อปี 2551 อยู่ตอนนี้ประมาณ
อืม
70-80 เซนติเมตรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ค่ะคือปี51เนี่ยเป็นปีที่ระดับน้ำโขงสูงอย่างวิกฤตนะคะก็จะใช้เป็นปีที่เทียบเคียงกันทีนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอยากจะทราบว่าน้ำโขงเนี่ยมันมีความผิดปกติหรือสะท้อนภาพของการจัดการที่ไทยอาจจะต้องแก้ไขยังไงบ้างคะถ้ามองจากคนเชียงคานนะคะ
ถ้าเปรียบเทียบกับแต่ก่อนนะครับเนาะจนถึงปัจจุบันเนี้ยผมว่ามันเห็นมันมีบทเรียนเยอะมากเลยแต่ว่าเรายังไม่เห็นว่ามันมีระบบเตือนภัยหรือระบบป้องกันอะไรที่มากกว่าการสร้างเขื่อนกั้นตลิ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งปัญหาในริมแม่น้ำโขงเองนะครับนอกจากแม่น้ำโขงขึ้นแล้วนะครับมันมีปัญหาเรื่องตลิ่งทรุดซึ่งเป็นปัญหามากเลยซึ่งเราจะเห็นได้แบบชัดมากอยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายซึ่งตอนนี้ชาวบ้านก็แบบ มันเป็นพื้นที่ต่ำนะครับจังหวัดหนองคายเนี่ยแล้วก็เป็นพื้นที่ที่แบบ สูญเสียเยอะมากพอสมควรคือเราอยากจะเห็นในระบบเตือนภัยที่สามารถ ที่หน่วยงานรัฐเนี่ยกับชุมชนเองนะครับร่วมมือในการที่จะมาช่วยกันแก้ไขปัญหาหาแนวทางแก้ไขปัญหาตัวนี้ร่วมกันครับ
ค่ะ
ซึ่งมันควรจะเป็นแบบ real time หรือว่าเป็นแบบคาดการณ์ก็ได้ครับว่า
อืม
สถานการณ์ถ้ามีฝนหรือว่าไม่มีฝนอะไรอย่างนี้ครับมันจะต้องเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัติต่างๆอะไรพวกนี้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
สิ่งอย่างหนึ่งถ้าในส่วนตั้งแต่ในส่วนของโขงที่มาพื้นพรมแดนของอีสานของจังหวัดเลยตั้งแต่เชียงคานลงไปอย่างเนี้ย สิ่งหนึ่งที่เราไม่ทราบข้อมูลก็คือว่า ระดับน้ำ จากตรงเขื่อนเชฟบุรีที่มีการบริหารจัดการน้ำนะครับ คือเขาไม่มีการเปิดเผยข้อมูลว่าระดับน้ำ เหนือเขื่อนกับท้ายเขื่อนเนี่ย มีความ เป็นยังไงบ้าง
อืม
ซึ่ง
อืม
เราจะได้ หาข้อมูลจะเห็นข้อมูลได้เพียงจากที่สถานีวัดน้ำที่เชียงของหรือเชียงแสนที่จังหวัดเชียงรายเท่านั้นเองซึ่งความแตกต่าง ระดับน้ำเนี่ยอยู่ประมาณ150 เมตรนะครับจากเชียงแสนถึงเชียงคานนะครับแต่ว่า
โอ้ ค่ะ
อืม
ตรงที่มีเขื่อนนะครับมันไม่มีข้อมูลตรงนี้ให้ประชาชนได้
อืม
รับรู้ข้อมูลแล้วก็เตรียมพร้อมเลยครับ
ค่ะอย่างในเรื่องของการ
อันนี้คือการบริหารจัดการที่ขาดครับ
ค่ะ ค่ะอย่างในเรื่องของการเตือนภัยคุณชณรงค์เห็นจริงๆทางน้ำโขงเนี่ยก็เห็นว่ามีการแจ้งเตือนอยู่ตลอดใช่ไหมคะมีการยกธงแดงหรือว่ามีการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนเท่านี้ยังไม่เพียงพอแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะให้มีความเข้มแข็งมีระบบเตือนภัยที่มันชัดเจนมากกว่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำยังไงได้บ้างนอกเหนือจากเรื่องของการได้รับรู้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
คือต้องมีการเตรียมพร้อมนะเรื่องรับมือภัยพิบัติทุกด้านนะครับเรื่องแม่น้ำโขงแม้กระทั่งเรื่องแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้ด้วยมันก็มีส่วนเพราะในของจังหวัดเลยเองหรือว่าในส่วนของแม่น้ำโขงที่ไหลเข้าไปลาวมันมีพื้นที่ที่เป็นรอยเลื่อน
ค่ะ อืม
อยู่แล้วก็เราก็มี ถ้าในอนาคตวันหนึ่งถ้าเกิดมีภัยพิบัติมีภัยมหาภัยพิบัติเกิดขึ้นมาเนี่ยครับเราจะต้องมีการรับมือเตรียมรับมืออะไรอย่างไรบ้างซึ่งเราอยากจะเห็นเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ครับ
อืม อืม ค่ะค่ะ
ควรจะมีข้อมูลเปิดเผยข้อมูลตั้งแต่ เชียงรายลงมาจนถึงจังหวัดเลยนะครับเป็นจุดไปเลยซึ่ง
ค่ะ
อืม
ในแม่น้ำโขงที่ไหลเข้าไปในลาวเนี่ยมันมีแม่น้ำสาขาซึ่งว่าตรงนี้เราไม่ทราบข้อมูลเลย
อ
แม้กระทั่งเรื่อง
อืม
ืม
ตัวที่มีก่อนหน้านี้คือเรื่องสารเคมี
ค่ะ
ไหลลงแม่น้ำโขงอะไรไปเลยครับเราก็มีภาคประชาชนเองที่จะต้องกระจายข่าวข้อมูลซึ่งทางหน่วยงานภาครัฐเองเขาก็รับลูกตรงนี้ได้พอในระดับหนึ่งแต่ว่า
อา
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของภาครัฐก็ถือว่ารัฐบาลเองนะครับควรจะมีมาตรการร่วมมือกับทางพี่น้องทาง ต่างประเทศด้วยอย่างสปป.ลาวอะไรพวกนี้ครับควรจะมี
ค่ะ
ค่ะ
การร่วมมือกันมากกว่านี้ครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยถ้าดูลักษณะของการเตือนภัยจะเป็นการแจ้งมาว่าขอให้คนริมโขงในจังหวัดเลยเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งในวันที่เช่นวันที่ 13 เป็นต้นไประดับจะล้นขึ้นมากี่เซนหรือกี่เมตรก็ว่าไป การเตือนภัยในลักษณะนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเตือนภัยที่ละเอียดหรือให้ประโยชน์กับคนในพื้นที่ได้เพียงพอแล้วหรือยังคะ
น้อยมากครับเพราะน้อยมากเพราะว่ามันแค่กระทันหันคือมันมวลน้ำมาถึงแล้วถึงมีการเตือนภัยซึ่งมันจะใช้ได้ก็คือตั้งแต่จังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมจะไปจนถึงอุบลราชธานีที่เขาสามารถที่จะเตรียมรับมือตรงนี้ได้แต่ว่าในส่วนของจังหวัดเลยเองนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่มีมาตรการไม่มีอะไรไม่มีข้อมูลด้วยไม่มีมาตรการที่จะรู้ตรงนี้ได้ด้วยครับคือถ้าเป็นไปได้คืออยากให้มีการคาดการณ์ว่าถ้ามีฝนจากทางภาคเหนือ
อืมๆ ค่ะ
หรือว่าจากในประเทศลาวเองอย่างเช่นอย่างนี้อะไรพวกนี้มา มันจะต้องมีการเตรียมรับมืออะไรยังไงบ้างนะครับ
อืม
คือไม่ต้องมีการยกธงเหลืองแดงเขียวอะไร ซึ่งตอนนี้มันจะทันคิดมากๆแล้วครับ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าจริงๆชาวบ้านเนี่ยก็อยากจะได้รับรู้ข้อมูลในพื้นที่ที่มันเหนือเขื่อนไซยบุรีขึ้นไปปริมาณน้ำที่มันอยู่เหนือกว่านั้นขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ยบทบาทของคณะกรรมการแม่น้ำโขงเขาช่วยเราได้มากเพียงพอไหมคะ
จริงๆเราเคยเรียกร้องไปนานแล้วนะครับแม้กระทั่งเรียกร้องไปทางรัฐบาลด้วยว่าขอข้อมูลในระดับน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ในประเทศเราเองนะครับว่ามันอยู่ที่ระดับไหนเพราะว่าเราจะได้
ค่ะ
รับมือแต่ว่าสุดท้ายคือมันก็ยังไม่ได้แม้กระทั่งใน MRC เองนะครับพวกนี้เราก็ยังไม่มี
อืม
เราก็ยังถือว่าได้รับความร่วมมือน้อยนะครับจากภาคประชาชนเองแล้วก็ในการเตือนภัยจากของ
ค่ะ
MRC หรือว่าสสนช.เองนะครับมันก็ยังไม่ถึงมือ ชาวบ้านโดยตรง
ค่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าผู้ถึงมือผู้ที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงครับผม
อืม
ก็
ค่ะ
ค่ะ
ควรจะมีระบบอะไรสักอย่างหนึ่งในการที่ให้คนที่อยู่ที่จะได้รับคาดว่าจะได้รับผลกระทบได้รับข้อมูลเร็วที่สุดก่อนเพื่อนเลยครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณชาญณรงค์วงศ์ลานะคะกลุ่มฮักเชียงคานก็พูดถึงความต้องการที่ภาคประชาชนอยากจะให้มีการปรับในการแจ้งเตือนเป็นแบบเรียลไทม์นะคะแล้วก็รวมไปถึงการแจ้งเตือนล่วงหน้าค่ะบอกเป็นพื้นที่กลมๆคงจะไม่ได้เพราะในพื้นที่ก็ยังมีลำน้ำอื่นๆมีชุมชนที่อยากจะได้การคาดการณ์ล่วงหน้าที่ละเอียดมากขึ้นมากกว่าวันที่และจังหวัดกับระดับน้ำที่จะแจ้งเตือนกันอยากจะรู้เลยว่าถ้าในวันข้างหน้ามีฝนตกที่ตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้สิ่งที่คนเมืองเลยจะได้รับจากอิทธิพลของน้ำโขงและการระบายน้ำต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
อืม